CookieLand Shop บริการรับเติมเกมราคาถูกปลอดภัยมั่นใจได้แน่นอนสำหรับใครที่ชอบเติม ROV ราคาถูกกว่าเติมเองนะครับ สามารถทักร้านไปได้เลย ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ทุกคนครับผมมาถึงยุคที่มาจ้าไม่จำเป็นแล้วเหรอทุกคน <laughs> ดูดิ offlane เราพิมพ์บอกว่ามาจ้าไม่จำเป็นวะ ก็ มัน ก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าเกมนี้ผมเล่นเป็นมวยครับผมมาในตำแหน่งเลนกลางแล้วก็ชนเลนกับลอเลี้ยวด้วย มวยก็เห็นว่าแบบต่อย skill 2แล้วมันชิ่งใช่ไหมมันก็เก่งเลยช่วงนี้ใครที่อยากนำไปเล่นก็ ผมบอกเลยว่าเก่งอ่ะ ทำจังหวะทำซีซีได้ค่อนข้างดีแล้ว เล่นอากอนี่โคตรเข้ากันอ่ะ แล้วเหมือนพี่ลอเลี้ยวจะใส่ผมแล้วเจอผม knock up ไป2จังหวะหรือเปล่าจังหวะเดียว <laughs> โอเคไม่ได้ ต่อยพลาดไป1หมัดแต่จริงๆต่อยโดนก็ไม่น่าจะตายมั้ง ถ้าเตะออกมาไม่ได้อะ มีใครเป็น main มวยบ้างครับผมแต่ก่อนตอนสมัยผมเล่น ROV ใหม่ๆก็เป็น main มวยเหมือนกัน แต่หลังๆผมไม่ค่อยจับแล้วตั้งแต่แบบ ช่วงที่มัน nerf หนักๆไปอ่ะผมก็ไม่จับเลย ตอนมัน buff มาใหม่ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นเลย แต่ว่าลองมาเล่นมันก็เก่งนะผมว่าเป็น mage ที่เก่งเลย แล้วจังหวะนี้เราเดินมาแก๊งกันล่างถึง4ตัวนะฝั่งข้ามก็วิอยู่บน2ต้องเล่นป่ะล่าง กลาง1ล่าง2พี่อ้อยเขา รีบไปเคลียร์คลิปกลางนะไม่รอผมอะ ผมได้ตัวหนึ่งก็เลยไม่เวล4นะก็ รีบเดินกลับลงล่างเลยครับผมจังหวะนี้เพราะว่าเราแบบอยากแท็กคลิปล่างเพื่อให้เวล4นะ แต่เหมือนแท็กไม่ทันนะโอ้โหแล้วโดนกบเปิดแบบนี้ผมต่อยโยกออกมา อ้าวแล้วพี่อ้อยเข้าไปล้วงล้อเลี้ยวแล้วตายโอ้โหก็ ปลาหมึกก็พิมพ์เรียกป่านะเพราะว่าป่าไม่ยอมมาสักทีนะพี่อ้อยเขาแบบน่าจะติดฟาร์มอยู่ แล้วโหนไปเข้าล้อเลี้ยวเลย คือน่าจะแบบไม่อยากฟังคำสั่งเพื่อนอ่ะโอ้โหแล้วเลี้ยวมาล่วงไปแล้วผมอันติว่าวโอ้ แต่ว่าผมก็เก็บแพนด้ามาได้อยู่โอเค ไฟนี้เหมือนจะสวยนะครับผม เราก็ได้มา2ตัวแต่ว่าตายไปตัวเดียว ขออนุญาตเก็บกบไปอีก1ตัวเรียบร้อย last shot มาแบบคมๆโอเค เดี๋ยวดูจังหวะดูอะไรก่อน เผื่อได้แบบเข้าไปช่วยเพื่อนอีกรอบ ไปรอเลี้ยวไถมาไม่โดนแต่ก็ยังดีเพื่อนไม่ตาย <laughs> ผมไต่ไม่โดนว่ะบางทีคนเรามันก็ผิดพลาดกันได้เนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็แอบไปเล่น Mobile Legends ค่อนข้างเยอะ <laughs> เอาวีจับน้อยมากแล้วผมฟิกไปโอ้โหกะจะฟิกไปต่อยฮายาแต่โดนคลิป แต่ก็ไม่เป็นไรนะเราชิวๆ โอเคหลังจากกลับมาจากบ้านนะครับผมรีเลือดมาก็รีบมาเคลียร์กลางเลยหลังจากที่ปรับมา เหมือนเดบ nerf มาใช่ไหมมันก็เคลียร์ยังเคลียร์ง่ายอยู่นะเพราะว่าจากการต่อยแบบแล้วชิงมันชิงโดน 100% ไงแบบ ถ้าชิงนี่คือโดนแล้วอ่ะ 100% เลย ก็เลยทำให้เราเคลียร์คลิปค่อนข้างง่ายแต่เรียนล่างมีนัวกัน ผมก็ไปเติมทำไหมเนี่ย โอเค แล้วลอเลี้ยวยังลำอยู่ผมไถ last shot มาแบบคมๆกะจะมาเก็บแพนด้าอีกแต่ว่าเอลสูล่วงไปก่อนแบบนี้ผมไล่ต่อยแพนด้าแต่ว่าพี่อ้อยเข้าไปโดนล้วงตายอ้าว <laughs> อะไรวะไม่มี skill เหรอหรือว่าไง โอเคผมรีบเคลียร์ล่างแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวกลับไปรับกลางอีกรอบหนึ่งก็ต้องเคลียร์ล่างก่อนเดี๋ยวแบบเฮ้ยแล้วแพนด้ามา แบบนี้ต่อยท่า2แล้วก็ ulti สวนโอ้โหแต่ไม่ตายว่ะ เขามีแข่งนะไม่งั้นล่วงโดนผมต่อยยัด แบบงัดหน้า เหมือน patch นี้มันต้องใช้ combo แบบการแบบ2แล้ว ulti แล้วก็1ใช่ไหมเพราะว่าถ้า1มันรู้สึกเหมือนแบบ ระยะมันค่อนข้างสั้นแล้วก็หน่วงๆยังไงก็ไม่รู้ผมคิดไปเองหรือเปล่าวะ <laughs> อาจจะผมคิดไปเองด้วยแหละเพราะว่ามันไม่ได้เขียนมาในการปรับอะไรของมันเนาะ ผมไม่ออก Boomstick นะครับผมสำหรับบางคนอาจจะเลือกออก Boomstick แต่ว่าผมไม่ชอบเท่าไหร่นะเนื่องจากว่า ผมคิดว่านะถ้าเราออกแบบ Boomstick อย่างอื่นน่าจะคุ้มกว่าตัดเลือดหรือว่า Apocalypse น่าจะคุ้มกว่านะ เลือกออกสักอย่างหนึ่งอ่ะไม่ถ้าออก Boomstick ก็อย่าออก Agony ถ้าออก Agony ก็อย่าออก Boomstick แต่ว่าสำหรับ mage บางตัวมันก็ดีอ่ะทั้ง Boomstick ทั้ง Agony เพราะว่าราคามันไม่ค่อยแพงนะ แล้วเหมือนจะมีกันนัวกันหน้ามังกรแล้วผมต่อยโยกต่อยโยกไปก่อนแล้วก็ ulti last shot มาได้1ตัวรอเลี้ยวเข้ามาลำผมครับแล้วกะเอาตายไงแต่โดนผมต่อยหน้าสวนกลับไป 2-3 หมัดแบบโยกกลับไม่ทันอ่ะ เสียแข็งแล้วด้วยอ้าวโดนหมึกเก็บนะเนี่ยโดนหมึกเก็บเรียบร้อย <laughs> ล้วงใครไม่ล้วงล้วงลาดอ่ะแบบนักมวยอ่ะปังปังหมัดน้ำแข็งแชมป์โลกอ่ะ เอาจริงๆหลายๆคนที่เล่นมวยเก่งๆเขาแบบชอบดักพุ่มเก่งๆกันใช่ไหมแต่ว่าผมเน้นแบบต่อยแบบชิวๆ <laughs> แทบจะไม่มีช็อตแบบดักพุ่มโชว์เลยเนาะ เน้นแบบต่อยโป๊กต่อยโป๊กเว้ย พยายามแบบตัด creep ฝั่งข้ามด้วยนะครับแต่ว่าตัดไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เกมนี้จริงๆแล้วเราแก้ได้หลายตัวมากเลยนะครับคือแบบ ถ้าเรา combo แบบชุดเดียวหายก็มีลอเลี้ยวใช่ไหมมีแบบ แพนด้าใช่ไหมถ้าแพนด้าออก full damage ก็โดนเราอะไรเงี้ย ฮายาก็ถ้าต่อยโดนก็ผมว่าน่าจะตายเลยนะ ต่อยโดนแล้ว ulti ก็น่าจะหายเลย ถ้าเขาแบบเพราะว่าส่วนใหญ่ฮายาจะออกเป็นแบบ ของกันแบบเฮียวกะมาชิ้นรองสุดท้ายใช่ไหมก็กว่า จะได้ก็โดนเราต่อยตายได้หลายรอบอยู่นะถ้าเล่นมวย ผมบ่นอะไร <laughs> ด้านบนเหมือนจะมีบวกกันนะครับแล้วหมึกสาด ulti ไปแล้วจังหวะนี้เราจะเล่นต่อหรือเปล่าผมต่อยโยกไปก่อนแต่เหมือนจะต่อยไม่ค่อยเข้าก็เลยตัดสินใจที่จะไม่เล่นต่อนะครับผม แล้วหมึกแทงป้อมให้เอลสูยิงบ้านแบบสบายสบายแต่ตอนนี้เริ่มจะไม่สบายแล้วฝั่งข้ามมาปิดแล้วซานิสเก็บหมึกไปอย่างรวดเร็วผมก็ไถหนีออกมาก่อนแต่ว่าก็เหมือนจะไม่รอดนะแพนด้าเขาโฟกัสผมจัดเลยตอนเนี้ย ตั้งแต่เลนล่างและ เกิดมาแล้วก็รีบเคลียร์ creep นะครับผมพยายามเคลียร์ creep แล้วก็รับ wave ให้ทันเพื่อนนะถึงแม้แบบ จะช้ารับทันนิดนึงตัว2ตัวก็ดีอ่ะ ไม่ใช่แบบเน้นจะดักอย่างเดียวอ่ะเล่นมวยถ้าแบบดักแล้วไม่มีของก็ค้าใครไม่ได้เหมือนกันอ่ะ ผมรอคัดนะครับเพื่อนเราไปปิดแพนด้ามันจะได้หรือเปล่าแต่ว่าเหมือนจะรอดออกไปแล้ว แล้วกบ flicker รวบผมพยายามคัดตัวหลังนะโฟกัสไปที่ฮายากับแพนด้านะ โอเค แต่เหมือนเพื่อนเราจะไม่เล่นต่อก็ไม่มีอะไรเราก็ต่อยเล่นขำๆไป จริงๆช็อตเนี้ยควรเอา dark มากเลยแต่ว่าอ้อยเราไปติดฟาร์มนะหิว buff แดง จริงๆเอา dark แล้วก็ไปเข้า buff แดงก็ยังได้ตอนเนี้ย คือแบบเขาแบบไม่โฟกัส object ให้เลยอ่ะป่าเป็นป่าที่แบบตอนนี้มันไม่ใช่แบบคอนต้นแล้วไงแบบไม่ใช่แบบคอน 5-6 ดาวอะไรเงี้ยตอนนี้มัน40ดาวเกือบ50ดาวแล้วอ่ะ ก็คือยัง ไปทำ wave ข้างล่างนั่นแหละ เรียวม้าทนไม่ไหวบอกว่าเดี๋ยวกูเปิดให้ไอ้มาเพื่อน <laughs> ตี dark กันเอง4คนป่าแยกดันครับแต่ว่าก็โซนไว้แล้วแหละ แพนด้าก็ไปเล่นกับอ้อยอยู่ด้านล่างเขาก็ไปดึงคนให้ อาจจะดีเลยมั้งผมไม่รู้เหมือนกันว่ะเล่นป่าไม่ค่อยเก่งเหมือนกัน ใครที่แบบเป็นเมนป่าก็อธิบายหน่อยนะครับว่าช็อตนี้ทำไมถึง อ้อยเขาถึงจะเลือกตัดสินใจที่จะไปเอา red แล้วก็ไปดัน creep ล่างนะครับ ผมก็ไม่ใช่ main ป่าก็เลยแบบอาจจะไม่เข้าใจนะตรงนี้เหมือนจะมี fight นะผมพยายาม คัดไว้นะแต่ว่าเหมือนฝั่งข้ามจะออกผมก็เลยมาเอากบไปเลย แล้วทรงนี้เหมือนจะมีการเล่นต่อหรือเปล่าแต่ไฮยาเตะยังไคฟรีอยู่นะครับ แล้วซานิดครึ่งหลอดแบบนี้ผมตัดสินใจเข้าเลยแล้วกันเรียบร้อยหายอย่างไวอะ ไฮยาเตะก็ตายนะเรียวมาไปเก็บได้แต่ว่าแพนด้าก็ไปเก็บเพื่อนเรามาแล้วก็กลับบ้านแบบชิวๆเหมือนเดิม แพนด้านี่ก็ตึงเหมือนกันนะเนี่ยตั้งแต่ต้นเกมแล้วเขาแบบโฟกัสผมจัดเลย แต่ว่าพอแบบเลิกโฟกัสผมแล้วก็ไปโฟกัสตัวอื่นก็คือแบบชิลเลย เก็บเพื่อนเราแบบสบายๆเลย โอเคได้ป้อมกลางมาแล้วนะตอนนี้เดี๋ยวเหมือนแพนด้าจะอ้อมมาเอาผมหรือเปล่ากบรวบไม่โดนนะแต่ว่าผมไถสวนไปเลยแพนด้าที่กำลังจะมาล้วงผมโอ้โหบอกเลยว่า damage ตรงนี้สุดจริงๆครับผมอโพคาลิปคู่กาย ไม่รู้ว่ามันแรงเพราะอะไรนะอโพคาลิปก็อาจจะแรงอาจจะเกี่ยวกับมงกุฎหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันว่ะ ใคร main มวยก็บอกด้วยนะโอ้ถามทุกอย่าง ก็ผมมันไม่รู้จริงๆเนาะมวยก็ไม่ได้เล่นนานป่าก็ไม่ค่อยได้เล่นโอ้ สรุป main อะไรเนี่ยผม main จริงๆผม main offlane นะครับผม เป็น main offlane กับ roam 2ตำแหน่งจะเล่นแบบได้ เข้าใจความรู้สึกของ2ตำแหน่งนี้เยอะที่สุด ผมไม่ได้บอกว่าเก่งที่สุดนะบอกว่าเข้าใจความรู้สึกของ2ตำแหน่งนี้ off กับ roam ได้เยอะที่สุด ตำแหน่งอื่นก็พอรู้แต่ว่าไม่ได้เข้าใจแบบเข้าใจอ่ะ เรายืนขู่ไปก่อนครับแล้วพี่อ้อยเขาเหมือนจะลึกหรือเปล่า กำลังข่วนลมอยู่เพื่อเก็บ stack เข้าไปโหนหรือเปล่าแต่ก็เข้าคลิปครับผม จริงๆ ช็อตนี้อยากได้เป็นมังกรมากกว่านะ บีบขึ้นไม่น่าไหวหรอกเพราะว่าแบบเราตัวเรามันไม่ใช่ตัวบีบขึ้นขนาดนั้นนะเอลสูมันก็ ไม่ได้อยากตีบ้านขนาดนั้นเขาอยากซูมมากกว่า แต่เคลียร์คลิปแรงจริงดูดิ หมัดละพันหมัดละพันอะ 2-3 หมัดคลิปก็น่าจะหายแล้วมั้ง เมื่อกี้รถถังเนี่ย3 หมัดไม่เกิน3 หมัดปะคลิปตาย2ตัวคลิปเล็กอะ รถถังก็4 หมัด แล้วกบเข้ามากะจะรวบ flicker รวบไปที่เอลสูหรือเปล่าแหละผมไถกบไปแล้ว เนี่ย งัดมันสั้นจริงนะ skill 1อะ แล้วต่อยตามไปต่อยสวย โอ้เป็น fight 4-5 แต่ก็ไหวอยู่นะครับพี่อ้อยเข้าไปแยกดันวนนะ ก็ผมก็รีบเคลียร์เลยอ้าวแล้วฝั่งข้ามกดยอมเหรอโอเค ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะถึงขั้นแบบฝั่งข้ามกดยอมเลยเพราะว่าแบบ เราบวก4-5 ก็ยังไหวอ่ะโคตรตึงโคตรอันตรายแล้ว MVP ก็เป็นของผมนะครับจากการเดินเกมที่ค่อนข้างที่จะ เดินมั่วไปหน่อย <laughs>